เสียลิงก์จะหลุดหายหนึ่งเอ้ย
ใจดีจริง เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าดูดิร้านนี้เมง ใช้ได้ไหม ลองเลยนะ ไม่เท่ากัน คิดไม่เท่ากัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พิษลบพิษบวก
น่าจะ แหมสายเนี่ย ไม่มีใครเบียดเบียนนี้สนามนี้จะบอกให้นะยาง ลองคลิปหน่อย สะใจจริงๆลำเนี่ย
เอ้ยเคออสมอง
ของใครไม่รู้เนี่ยลำเนี่ย อ่าเนียนจริงๆ เครื่องในใช่ไหม ตีได้ไหมเรา ตีได้ไหม
พอแล้วเมง
พอแล้วแมง
พอละ
แมงลงเลยแมง
เครื่องมันฮีท
พอก่อนพอก่อน
ใจจะวาย
หัวใจจะวาย
เจ้าของฮอเดินไม่อยู่กับที่
หัวใจจะวาย
เจ้าของเจ้าเจ้าเจ้าของฮอใจแทบขาด ยึกยึกยักยักยักอยู่ข้างหลังไง
หัวใจจะวาย
ไอ้สามดีประหยัดเออ
หัวใจจะวายเจ้าของหอ
เดินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวอยู่ที่
เออกูไม่อยู่กับที่ไงมึง